สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นบักทุเรียน ปลูกไว้อยู่เรือนต้นหนึ่ง ก็ปลูกไว้ก็โดนเติบแล้วล่ะจ้า อายุมันก็ได้ปี 2 เดือนแล้วล่ะ ตั้งแต่โควิดรอบก่อนคือกัน กับต้นพุทรา มันก็บ่ทันได้ใหญ่จักเทื่ออยู่ มันก็แตกยอดดีอยู่เดะจ้า แต่ว่ามันเป็นหยังมันคือบ่ใหญ่จักเทื่อก็บ่รู้คือกัน สิตายก็บ่ตาย แต่ว่ายอดมันก็ออกดีอยู่เดะ แต่ว่ามันถอดยอดเทื่อละสามใบ บาดนี้เวลามันถอดยอดแล้ว ใบแก่มันใบเขียวๆ นี่มันก็สิหล่นลงเบิด เหลือแต่ยอดใหม่ เนี่ย แบบนี้จ้ะ ก็ใบมันบ่หนาปานใด ปลายยอดมันก็ออกแหมๆ จักหน่อย เนี่ย กำลังแตกยอดก็แตกหลายๆ เด้ แต่ว่ามันคือบ่ใหญ่จักเทื่อบุนี่ เวลาใบมันแก่แล้ว ยอดมันก็ออกทันทีเลยเด้จ้ะ มันก็บ่ได้แบบว่ามันชะงักแบบยอดบ่มี เนี่ยจ้ะ ฮากมันก็น่าสิเดินอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ว่าสิลองใส่ปุ๋ยเบิ่ง ก็ลองเรื่อยๆ จ้ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่างวดนี้ใบมันสิหล่นอีกบ่ เนี่ย ปลูกไว้ก็เป็นโพน โพนแบบโพนธรรมชาติจ้ะ บ่แม่นแบบเฮาเฮ็ดเป็นโพนเทียมเด้ แบบเขาเจ้าปลูกเขาเจ้าสิเอาดินมาถมเนาะ เอาเกรดดินใส่จั่งซี้นะ แต่นี่มันเป็นโพนแบบของแท้เลย แบบแก่นๆ จ้ะ หรือฮากมันเดินบ่ได้ก็บ่จัก เนี่ย ตอนซื้อมาก็ต้นน้อยๆ ดอก มันก็สิมีสองง่า บาดนี้พ่อบ้านก็เอามาฮอดก็ปลูกโลด ก่นหลุมปลูกโลด บาดนี้ก็เอาอันดิน เบ้าดินมันนั่น ดินที่มันมากับถุงนั่น สะๆ ออกซะละ เหลือแต่ฮาก บาดนี้ก็แบ ขุดหลุมแล้วเอาฮากแบไปนำ ว่ามันสิตาย ต้นก็จนว่าเหี่ยวเบิด สั่วสิฟื้นได้ห้วย จนเป็นเดือน ใบก็หล่นเบิด ดีเด้ที่มันฟื้นขึ้นมาได้นี่ <laughs> จ้ะ ยอดมันก็ป่งออกดีอยู่ เนี่ย แต่ว่ามันป่งทีละสามใบ มันเป็นกิ่งข้างจ้ะ ซื้อมา มันเป็นแบบนี้ล่ะ ผู้ใดมีความคิดเห็นหยังก็บอกแหน่เด้อจ้า ว่ามันเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิงาม แต่แมงแมลงนี่สิบ่มีรบกวนเด้อจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อ ใบมันบ่ค่อยด่างนะจ้ะ ใบมันบ่ค่อยมีฮอยนี่ มีก็มีใบเดียวนี่ มันก็สิมีแต่พัดปลูกมานี่ ยอดอ่อนมันจั่งซี้ก็บ่มีหยังมาเจาะ มันก็เต็มเบิดอยู่ ผิดแต่ใบปลายๆ มัน มันอยากแห้งๆ จักหน่อย นี่จ้ะ อันนี้ก็ว่าสิลองใส่ปุ๋ยลองเบิ่งก่อน ก็สิหดฮอร์โมนพร้อม เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ถ้ามันป่งยอดมา ถ้าเบิ่งว่ามันสิป่งออกจักใบรอบนี้ แล้วใบแก่มันสิโลนคือเก่าบ่ แต่ก็แตกยอดดีอยู่เด้ เดี๋ยวสิลองใส่ปุ๋ยเบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยสูตร 15 หว่านลองเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่ายอดมันสิออกบ่ ก็ลองเฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ บางเทื่อเขาเจ้าอธิบาย เขาเจ้าเฮ็ดก็บ่ค่อยเข้าใจปานใด <laughs> ก็ลองเบิ่งแต่ตายมันบ่ตายจ้ะ แต่ว่ามันบ่ใหญ่จักเทื่อ เดี๋ยวเบิ่งอีกจักใบ ซุมมันออกนี่มันสิออกจักใบเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีก หดน้ำก่อน ว่าสิหดฮอร์โมนมันนำเนาะจ้ะ เนี่ย มันก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้ะ ต้นมัน เนี่ยจ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะ ไว้พ้อกันหน้าคลิปใหม่ สวัสดีจ้า ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนำแหน่เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ